สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับชวนชมนะครับ คนที่เลี้ยงชวนชมอยู่ก็มักจะพบกับ ชวนชมออกดอกแล้วดอกยังไม่ทันบานก็เน่าเสียก่อนนะครับ หรือว่าชวนชมบานแล้วนะครับ แต่ก็บานแป๊บเดียวดอกเน่า ซึ่งดอกชวนชมนะครับ ถ้ามันอยู่ได้นานจริงๆนะครับ ผมเคยเจอมาแล้ว ชวนชมจะนานอยู่ ประมาณ จะบานอยู่ประมาณอาทิตย์ถึงอาทิตย์กว่าๆนะครับ ประมาณ10วันได้ครับที่ผมเจอมาแล้วแต่โดยส่วนมากแล้วจะบานแค่ 2-3 วันก็ร่วง หรือว่าออกดอกตูมมาแล้วดอกก็ไม่ยอมบานดอกเน่าเสียก่อน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึงสาเหตุและวิธีที่ทำให้ชวนชมดอกชวนชมเน่าเร็วนะครับ สาเหตุแรกนะครับ สาเหตุแรกก็คือสิ่งแวดล้อมโดยรอบนะครับ สาเหตุที่2ก็อาจจะเป็นดินที่เราใช้ปลูกชวนชมนะครับ เดี๋ยวในที่นี้จะมาพูดถึงสิ่งแวดล้อมโดยรอบก่อนนะครับ สิ่งแวดล้อมโดยรอบก็คือไม่ว่าจะเป็นแสงแดด ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝน หรือว่าจะเป็น น้ำที่เรารดลงต้นชวนชมนะครับในที่นี้จะมาพูดถึงน้ำฝนก่อนนะครับ ซึ่งหน้าฝนก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ จะมากระแทกกับดอกของชวนชมนะครับ ซึ่งดอกไม้ทุกชนิดแหละครับ เขามีความบอบบางนะครับ เมื่อน้ำฝนตกลงมาเม็ดใหญ่ๆ มากระแทกกับดอกของชวนชมอันนี้ก็จะทำให้ดอกชวนชมช้ำนะครับ บวกกับน้ำฝนที่ตกลงมาขังอยู่ ก็ ทำให้ชวนชมเน่าและก็ร่วงหล่นไปในที่สุดนะครับ ก่อนที่เขาจะบานได้อย่างเต็มที่ ก็วิธีป้องกันน้ำฝนนะครับอย่างคนที่ปลูกน้อยๆ 2-3 กระถางนะครับ ก็ มีเวลาว่างพอก็ ถ้ารู้ว่าฝนจะตกก็ควรเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อย่าให้โดนน้ำฝน แต่ถ้าคนเลี้ยงเยอะๆอาจจะทำเป็นโรงเรือน หรือว่าคนที่เลี้ยงแต่ไม่มีเวลาเก็บเข้าเก็บออกนะครับ ก็แนะนำนะครับ แนะนำขั้นตอนเดียวก็คือทำ ต้นชวนชมให้โล่งนะครับ ทำให้โล่ง เอาใบออกบางส่วนนะครับ อย่าให้ใบหนาจนเกินไปถ้าใบน้อยๆนะครับก็จะทำให้ ฝนตกลมพัดผ่านไปผ่านมานะครับ มันก็จะแห้งเร็วอันนี้เปอร์เซ็นต์การทำให้ชวนชมเน่าก็จะลดน้อยลงได้นะครับ ส่วนน้ำที่เรารดนะครับ ในกรณีน้ำที่เรารดนะครับ ถ้าเรารดหรือฉีดไปโดนดอกที่เขากำลังตูมนะครับ หรือดอกที่เขากำลังบานอยู่ น้ำอาจจะไปขังอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้ ดอกเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงควร ลดน้ำเฉพาะที่ดินนะครับ อย่าให้โดน ดอกเป็นอันขาดนะครับอันนี้ก็จะช่วยยืดระยะเวลา การบานของดอกชวนชมได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งแสงแดดแสงแดดก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับถ้าแดดไม่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้ชวนชมออกดอกน้อยออกดอกมาแล้วก็ฝ่อนะครับ ชวนชมนะครับต้องโดนแดดอย่างน้อยๆวันละ ครึ่งวันนะครับเป็นอย่างน้อยครึ่งวันเป็นอย่างน้อย แล้วก็มาสาเหตุที่2ครับสาเหตุที่2ดินนะครับ ดินที่ใช้ปลูกชวนชมเนี่ย ก็ต้องมีธาตุสารอาหารที่เพียงพอเช่นกันนะครับ อย่างเราปลูกชวนชมไว้นานแล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนดินสักที ดินก็อาจจะหมดสภาพหรือว่าสารอาหารไม่เพียงพอนะครับชวนชมถึงเขาจะออกดอกมาจริงนะครับ แต่ดอกเขาก็ไม่ทันบานนะครับ เพราะว่าร่วงโรยไปเสียก่อน อันนี้เราอาจจะแก้ไขเบื้องต้นโดยการพรวนหน้าดินนะครับ พรวนหน้าดินแล้วก็โรยปุ๋ยลงไปนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ที่ช่วยได้จริงๆนะครับการผสมดินปลูกนะครับ เราอาจจะถอดกระถางออกมาแล้วก็ผสมดินปลูกใหม่นะครับก็ควรใช้ดินที่มีความร่วนดินที่มีธาตุสารอาหารนะครับ อย่างเช่นดินใบก้ามปู แล้วก็ เป็นกาบมะพร้าวสับช่วยความโปร่งนะครับแกลบดำก็ช่วยให้ดินไม่จับเป็นก้อนนะครับ ช่วยให้รากเดินดีหาอาหารได้ดี แกลบดำนี้ก็อาจจะเป็นแกลบดิบก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือทรายนะครับทรายก็ควรอยู่ในชุดผสมดินปลูกของชวนชมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้โปร่งน้ำนะครับ น้ำไม่ขัง อันนี้ก็จะทำให้รากไม่เน่านะครับ ก็หาอาหารได้ดีเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคอกเราก็ควรเติมลงไปนะครับ ปุ๋ยคอกก็ควรเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็นิยมกันมากในการใช้กับไม้ดอกนะครับออสโมโคสก็เป็นตัวช่วยอีกตัวนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ อยู่ได้นานถึง 3 เดือนเลย ก็เป็นตัวช่วยสำหรับให้ชวนชมออกดอกดีออกดอกดกแล้วดอกก็ไม่ร่วงนะครับ ก็การเลี้ยงชวนชมก็ประมาณนี้แหละครับ หน้าฝนก็จะทำให้ดอกโรยดอกร่วงได้ง่าย นอกจากนี้ปัจจัยอีกตัวที่ทำให้ดอกชวนชมเน่าเร็วหรือว่าดอกชวนชมไม่ยอมบานนะครับ ก็สาเหตุอีกตัวนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันสาเหตุอีกตัวก็อาจจะเป็นพวกแมลงพวกเพลี้ยอะไรพวกนี้แหละครับ มา เกาะอยู่ที่กิ่งชวนชม หรือว่าเกาะที่ดอกชวนชม แล้วก็ดูดน้ำหวานที่ดอกออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ดอกชวนชมไม่ยอมบานก็เป็นได้อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็วิธีแก้ก็เราก็ควรหมั่นดูแลชวนชมของเรานะครับยิ่งหน้าฝนเนี่ย โรคหรือว่าแมลงเนี่ยก็จะมาอยู่กับชวนชมที่เราเลี้ยงได้ง่ายนะครับ ได้ง่ายมากหน้าฝนเนี่ยเพราะฉะนั้นจุดสำคัญนะครับ เราก็ควรทำให้ต้นชวนชมของเรามีความโปร่งนะครับ ไม่ต้อง ไว้ใบมากจนเกินไปก็ทำโดยการ ตัดใบออกประมาณนี้นะครับทำให้มันโล่งทำให้ลมพัดผ่านได้สะดวก ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับ อันนี้บอกว่า เป็นวิธีการเบื้องต้นที่ผมได้พบเจอมานะครับ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ลองทำกันนะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับต้นไม้สวยๆกับดอกไม้สวยๆกับเรื่องดีๆ แบบนี้เป็นประจำนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันเรื่อยมาก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้